ว่าว่าเจออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้เที่ยวนี้เป็นระโงกเหลืองครับพี่น้อง
เหลืองอร่ามงามตา
ดอกไงงามอยู่ นอนกินเกือบขาดจน แม่งขี้กระกือกินเกือบขาด เรียบดอก
สี่ดอกสวยๆ
นี่ดอกที่สวยพี่น้อง เริ่มสวดแล้ว เริ่มถอดแล้ว สวยสวย
สายมาเขาว่าเป็นดอกโชว์ขึ้นก็ได้
อืม สายๆมาเริ่มโผล่ขึ้น
ไข่ดิ
ผ่อนๆแล้วพี่น้องผ่อนๆแล้ว สวัสดีอีกแล้ว
สองดอก
งกเรื่องเฮ้ย
เหลืองเหลือง จะอยู่ในซอกหิน
มื้อนี้เช้าว่าโซ่ฝีมือครับพี่น้อง ว่าพี่แม่นเป็นคนไทย เอาขี้ดินออกเนี่ย
ฝนมันตกมาเลยอ่ะ เดี๋ยว
มันสีดำ
เปื่อนจังเลย
มีอยู่วะ โอ้มีอยู่ตัวนี้พี่น้องเอาไข่ในนี่เฮ้ย แม่ไข่แม่เอาเนี่ย โอ้ ดอกงาม กำลังถอดแล้วพี่น้องสวยมากเริ่มถอดแล้ว สวย เฮ้ย ย่างไปเบิ่งอีกกัน เสียมบ่
นี่เลย
นี่ ดอกหนึ่งขาวๆเพิ่งพี่น้องคุณ
ก็นี่จะเอาอยู่นะ
เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆ แล้วว่าเพิ่นว่าดอกไงเพิ่นสิเอาว่าซั่น
สะอ่อนความอลังการ
พี่ออกกันนะเฮ้ยพี่พี่น้องมากันนะ
ก็บ่ได้บานก็ได้สี่นะ
อืม งามอยู่เหรอสดๆเอาลวดดอกนี้ให้อภัย
งามอยู่ อืม สวยเยอะเนาะ
สวยอยู่เอาลวด โอ้พุ่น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 พี่น้องเดี๋ยวเห็นแล้วพุ่นเหลืองๆไปย่างไปเบิ่งพุ่นเฮ้ย งกเหลือง
ก็ยังอ่ะจังมาพี่น้อง ว่า
โอ้ยบานเบิดอ่ะ พี่น้อง
ฮะ บาน
หาเบิ่งกันนะถ้ามีดอกตูม นี่
ไม่บ่
หาเบิ่งกัน
อันนี้เด้บานพอดีงามอยู่นี่พอได้อยู่นี่
นี่นั่นโอ้ยมือสาวว่าถือกับพี่น้องดอก
นี่สวย
หักแปะด้วย
นี่สวยอยู่พอได้อยู่
บ่ดอกเอาไว้เขาเจ้ารถ ถ้าเพิ่นเมาสิรุ่น โอ้ยพุ่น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 สองดอกพี่น้องอยู่ในหินพุ่น พุ่น นี่ สองดอกงามๆบูรูเลยสาวอ่ะ เฮ้ยเข้าไปได้เวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเศร้าทางทางก่อน เก็บออกมาก็ได้ พี่น้อง โอ้คักอยู่สองดอกนี่สวดบุรุ อยู่ในเหลือบหิน
อืม อืม
โอ้งาม <laughs> งามคูพี่น้องงามคูเลย ได้กันได้กันได้กัน หามึงอีกพี่น้องหามึงอีก โอ้ยครับพี่น้องหมูนี่ ครับ มึงซาซาครับพี่น้องคุณเป็นแถว
มีในบานนี่พี่น้อง
ดอกบานก็มี คุณดอกบาน นะครับ นี่ทางผีกับฟองทางผี
อันนั้นสูงนี่
นี่ น้อง อยู่ข้างในก็มี โอ้เหลี่ยมตาพี่น้องบ่เห็น เดี๋ยวจะให้สาวออกเก็บให้เบิ่งพี่น้องมันทิ้ง
ที่ไหนนี่ นี่
เก็บมาแต่ทางพุ่นนะ เป็นหมูเลยครับพี่น้องหมู เดี๋ยวสิหิวกระตาให้ เห็ดระโงกขาวก็มีที่อยู่เทิงๆพี่น้องเดี๋ยวจังขึ้นไปเบิ่ง เก็บหมูนี่ก่อน
อืมโอ้โห
ผู้เก็บก็สั่นสั่นเด้เพิ่นตื่นเต้นบ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้พี่น้อง
มือนั่นแหละ
สั่นโดดๆอยู่ห้องว่ายๆอยู่
<laughs> สะอ่อนความอลังการเนาะ
ว่าเคยเห็นแต่คลิปผู้อื่นว่าซั่นคลิปเจ้าของก็สิเห็นมื้อนี้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดหลายคลิปนี้ แต่เห็ดระโงกล้วนๆเลยครับพี่น้อง
อืม ไปเก็บเก็บอีก
เอาใส่ตาก่อนมันหล่น
เป็นอีกข้างแล้วนะ
หมุนหมดแล้ว <laughs> คืออันนั้น หมุนหมูหนึ่ง โอ้ย เต็มกำเต็มปุ่ม ไปขึ้นไปเบิ่งเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง มาสาวออกมา พี่น้อง
แล้วก็ดอกบานมาเอาแล้วเอาไว้นะพระจันทร์
รางวัลบอกโอ้โห
ใช่ค่ะ
ขออภัยนะครับพี่น้อง
อืม
หมูนี่พี่น้องมาที่นี่ โอ้คุณคักบ่พี่น้อง เอาไข่นี่ก่อนนี่ งาม นี่ หมูนี่สี่ห้าดอก
อืม
นั่งถอดแล้ว สวยแล้ว เก็บกองไว้ก่อนก็ได้ ยังว่านั่นหากมันเหมือนพาดหากใหญ่หนึ่ง เห็ดปวกเก็บเอาให้อายนะเด้ออายจะไปใส่ถุงพลาสติกไว้ แยกไว้ต่างหาก
อืม จุด
โอ้สุดยอด เสาออกเก็บเห็ดปวกพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งหมูใหม่ครับ ครับ สาวอ่อนั่งเฝ้าไว้แล้วครับ นั่งเฝ้าเห็ดไว้อีกแล้ว โอ้ สวยมากเริ่มถอดแล้วครับพี่น้อง
เดือนเดือนพูแล้ว
เริ่มพูออกจากดอกแล้ว
คุณดอกมันบาน
ใส่ งูนี่บ่โอ้บานพี่น้อง
มันบาน แต่ว่า ดู
โอ้คุณข้างในก็มี ลองเน้นเน้นหน่อย
มันมันกำลังออก
เราพี่ก่อนบ่
เนาะ
หลุดมือละ
บานออก
เยี่ยมตาไป สวยเหยียบแมบแมบ
สวยงามนี่มันหน่อยพุดออก เนาะ
เนาะ หามึงอีกครับพี่น้อง นี่หลายสดอยู่ดอก นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้ก็มีผู้เห็น ยังมีน้ำ หลายมือนะ ตั้งแต่หมู่บ้าน
หมาเออ
สะอ่อนพี่น้อง งามอีหลี บ้านเขาบ่มี เราเด็ดดอกเอาก็ได้ดอก
เขาก็สวยอยู่เถอะ
งูใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวไปว่างไว้ทั้งก้อนหินก่อนให้จังเห็ด โอ้ยคุณกระตาหน่อยคุณ
เอามา ผิดหวังแล้วพี่น้องมากตะกร้าหน่อยโพด
เบิ่งกันนะ
ตะกร้ามาหน่อยโพด
ดอกนี้อยู่พี่ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ คุณอยู่เครื่องคุณก็มี
ตะกร้าว่าสมเห็ด
มือนี่พิษแล้วกระตาหน่อยๆมาก สาวออ
ก็คิดว่ามัน ว่าเขาจะออกหลายป่านนี้
ออกหลายครับมื้อนี้เฮ็ดพี่น้อง
ออกไว้ค่ะ ตะกร้ามันหน่อยโพด
มื้อรุ่นยังสิได้เก็บอีกอยู่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง หมู่นี่หมู่ใหญ่ครับสิบกว่าดอกงูขาว
เสียดายตะกร้าหน่อย อืม สวยอยู่ดอก
อุ้ย
สวยสวย
โอเคยังมีอีกอยู่เด้อพี่น้อง เอาว่างไว้ก่อนเลย
นี่อีกเหรอ
อืม อีกอยู่สามดอก คุณไข่อ้อย ไข่
ใครเขายังหน่อยหน่อยไปแล้ว
พี่น้องยังมีไข่ เอาไว้ก่อนกันไม่ได้
นี่ยุคใครหลายจะเอาไว้อะให้เขา
ได้
เขางานผู้มาหลังก็คือได้ที่เขา
เก็บ เก็บมืออื่น พี่พี่น้อง สามดอกหนึ่ง แล้วก็เริ่มบานแล้วแต่ว่า
ตะกร้าหน่อยเออ ดอกนี่เนาะ สวยงามแท้
กำลังงามๆ
สวยงามแท้
เริ่มสวดแล้วพี่น้อง เริ่มสวยมากเริ่มสวดสวดสวด งางสู่ดอกแล้ว
มื้อเช้านี่ก็ยังปิดไข่เนาะ
อืมเมื่อเช้าเป็นไข่อยู่
นี่แต่ไข่พี่น้อง ดอกละสิบละสาว อืม
สวยสวย เออเออ มันเขาเจ้าเก็บเซลๆอยู่พี่น้องลงล่าง มาหลายคนอยู่ด้วยมือ ไทยบ้านอื่นก็มีบ้านเจ้าของกันหลาย พี่น้อง เจออีกแล้วสาว
สองดอกเรียงกัน
ระโงกแฝดระโงกแฝด ระโงกคู่
โอ้ย
โอ้ย
ตีลังกาเลย
สวยครับผม งามงามงาม มีแต่ดอก กำลังสวดสวดพี่น้อง บายมากจะเป็นจังซี่ละลักษณะนี้ละ
มีฟันเข้ากับไข่นะ มันคิดงานหลายแล้ว
ถือใจเสาเอาแล้วมื้อนี้พี่น้อง
ทั้งละโงกขาวละโงกเหลือง
อืม มันไข่ไข่มันไข่บ่ สุดยอดหมู่นี่
อืม
โอ้ย คักคักคักอยู่ ทำสถิติมื้อนี้พี่น้องเต็มตาบ่
อืม
สิเต็มตาบ่มื้อนี้ เจอไข่ครับพี่น้อง หลายไข่มือเจ็ดแปด
หนึ่งไข่
เจ็ดแปดไข่ไข่ลงขาว
พี่อีก มันอันไหลมาน้ำน้ำเนาะ
โอ้ อืม อืม ไข่ไง ย่างกลับขึ้นว่าหมองเก่าเด้พี่น้องหากลับขึ้นแล้ว
คือทางตึก มีอีก
มีอีกมีอีก
ดี แต่จะขึ้นมาโขดหินได้บาทนี่
นี่น้ำขี้หิน
งัดได้บ่ตัวนั้น งัดบ่ได้เอ้ยนะ โอ้หินของหินออกได้อยู่
เอาก้อนหินออกตัว
ว่ามันก้อนหินจะไง
งัดเห็ดบ่ได้ก็งัดหินออกตัว โอ้ สุดยอดเลยมูล กลับขึ้นไปแต่แม่นหมู่ใดห้องบ่เห็นมานี่ตีกลับเมื่อนี่สิสวดอยู่ จักดอกกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดไข่พี่น้อง
เจ็ดไข่
ตัวเลย หาเบิ่งอีกครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง
บอก โอ้ค่ะ
งูขาวไง
นี่ดอกเดียวนี่
นี่ดอกเดียว สุดยอด เต็มตาวันนี้ละ
แป๊บมันนี่ไปเบิ่งอันลูกโงกเหลืองพี่น้อง
เอาพี่แม่นเหยียบพี่น้องเอ้ยหมุนเอเลย
แนมบ่เห็น
ใบตองโฟกอยู่ บ่เห็นพี่น้อง พี่น้อง
เนี่ย
เต็มเต็มเกือบบูดเลยครับพี่น้อง
ต้นเด้อดูต้น เก็บบาปพันเนาะ
เอาแน่นี่
อันนี้อันนี้
อยู่ว่ามันกระตาลม
บาปเขาเนาะเหยียบเขาบ้างเนาะ เขาออกจะสวยงามเนาะ
สวยงามอยู่แล้วมันบ่เห็นเนาะเป็นไง
ออกจะสวยงามไปเหยียบ
หมู่นี่หลายดอกครับพี่น้องล่ามลงไปพุ่นเลย เบิ่งไปเรื่อยๆเสาออกเก็บกองไว้ก่อน
เขาก็สวยงามอยู่แหละพี่น้องแต่แรกๆบ่เห็น ใบไม้ปกไว้
ตองกุ้งโปกไว้เหยียบเต็มเลยเต็มเกือบบูดเลย
แต่ตัวนี้สวยงาม
ไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ มันกระตาข่อยคือเป็นตะล่มแต่ โอ้เป็นยังไงกระตาคือเป็นจากลมจัง
นักเก็ต
นี่พี่น้อง โอ้บ่เห็นใบไม้บาง ขาคือเงาๆ <laughs> หนีน้ำบ่
อืม เจ็บ
โอ้พี่หมู่หนึ่งพี่น้อง โอ้
นี่ออกครับ
ปุ่นพี่น้องล่ามไปปุ่น เห็นไหมครับแบบแบบ
อืม
เป็นสิบกว่าดอกเลยไหม
อืม อืม ดอกดีขึ้น
เอาไปรวด ได้สวดแล้วเดี๋ยวก็บาน
ลูกหลา ลูกล่า อ๋อเป็นสวยอยู่เลย
บานมาปลูกไว้เฮ้
นี่พี่น้อง
เรียงกันใช้ลายอยู่
อือฮึ
ตั้งแต่เก็บเห็ดมาไม่ปีนี้พี่น้องได้ ได้เห็ดลายครับมานครับ
อืม อืม
สุดยอดวะ
อืม
ไม่เป็นกำ
คุณอีกเก็บแค่ตะกร้าได้มั้ย
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจังจะเล่มขาออกอยู่นางส้มเมย์ก่อน
ไม่กล้า
ยังไงล่ะพี่น้องบ้านในไก่สิหอดทางรถอยู่
ว่าจะหากลับติ
ผมสิหากลับ เตรียมตาก่อนแล้วบัดนี้
ย่างต่อบัดนี้
นี่น้อง สวยๆเลยสองดอก
อืมคือมันกันเลยคือกัน
ไข่ติดกันเนาะ
เป็นสิ สวยเลย
สุดยอด เฮ้ย เมื่อยพี่น้องปีนภู ครับสาวเจอครับ เจออีกแล้ว งกเหลือง
กำลังจะขึ้น
ขากลับ หากลับ
นี่นะนี่สองดอก
มาเรื่อยๆ สองดอกสวยๆตัวนั้น
อืม
ว่ามีไข่น้ำ
มีใครอยู่ทางผม
มา ไปเบิ่งไข่ครับพี่น้อง มีแนวใส่แล้ว เก็บให้เต็มได้ที่สุด
ไข่สองไข่เลย นี่ มันกำลังจะขึ้น
อันดินงะๆนั่นก็แม่นตัวนึง
ใช่นี่ไง
นี่อีกอันหนึ่งอยู่มือนั่น
โอ้นี่
สองไข่เป็นตัว
พาด เขาพูดแต่ดันดินขึ้นเนี่ย แต่ว่าคนไม่เป็นไร
งอกเหลืองเนาะ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอารถผลงานมัน
มาเดี๋ยวคุณไทยเห็นมันเห็นมันเห็นรถ
ครับผม กลับออกมาแล้วครับพี่น้อง ครับสาวออย่างออกมาหอดรถแล้วครับ นี่ ครับ
สุดยอดเลย
งาน สุดยอดโอ้เสียบัง แต่ว่ากลับออกมา ปุ๊บ มาพออีกหมู่สุดท้ายครับของมือนี่ ที่ตั้งหลังสาวอ่อนนะครับ
อยู่บ่อนอยู่บ่อนจอดรถพอดี
<laughs> ชั่วโมงจอดรถได้ได้พี่น้องไง
พี่น้องพี่น้อง
<laughs> ออกหลายครับ เมื่อนี้มั้ง โอ้ย สุดยอดเลยยังมาพออีกอยู่พี่น้อง หวานครับ
พอตอนจบ
เออ
กำลังจะกลับ
ว่าสิกลับบ้านกลับมายังมาพอเห็ดอยู่หม่องจอดรถอีกอยู่บ่มีคนเห็นคนไกลเข้าไปเบิด
โอ้ตัวนี้
ดอกกันบ่เอาดอก นู่นนะพี่น้องก่อนกลับบ้าน <laughs> โอเคครับพี่น้องขสันคลิปนี้บ่าวฟรีแมนกับสาวออกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ